Cristiano Ronaldo. Suey.
กลับมาพบกันอีกครั้งนะกับบาโจวันนี้ อี พี ที่ สี่สิบหก แล้วนะครับ ซึ่งเราบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยแชมป์พรีเมียร์ลีกอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้วก็แข่งแมตช์สุดท้ายแล้วก็ชูถ้วยเลย และที่เราต้องไปโฟกัสนั่นก็คือแชมป์ยูโรปาลีกนะ วันนี้เจอกับโอลิมปิกมาร์เซย์จะเป็นไงก็ไปดูกันเลย อ่ะซึ่งแมตช์แรกนะ เราจะไปเจอกับลีดก่อน อันนี้ผม skip ไปเลยนะ เจอกับวูฟไม่อันนี้ละไม่ไม่แข่งละ ก็ไปเจอลีดกันเลยฮะอ่ะพร้อมแล้วลุย วันนี้ก็เป็นการพบกันระหว่างลีดกับอาร์เซนอลนะฮะ ต้องบอกเลยว่าวันนี้เรามาเยือนลีดนะครับ ก็คือ ชนะแพ้เสมอเราก็ได้ฉลองแชมป์อยู่ดีนะวันนี้ นี่ฮะไปดู match rating ของบาโจกัน วันนี้ เจ็ดจุดห้า ครับ match rating แล้วก็ shot on target นะครับ หนึ่ง แล้วก็ recover ball นะ ก็คือแย่งบอลมาให้ได้ สาม ครั้ง โอ้โห โหดเกินไปไหมเนี่ย ไม่น่าไหวนะฮะ นี่จะให้เราไปเล่น wing back เลยหรือไงเนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเรารอแป๊บนึงเอ้ยปุ่มกดไม่ติดนะครับ ก็รอให้มันจบไปแล้วกันนะ ไม่รู้ว่าในแมตช์จะกดติดหรือเปล่านะครับ อ่ะโอเค พร้อมแล้วลุยครับ มาเลย จัดไปพี่ชาย แมตช์นี้ขอเข้มๆ อยากจะแบบว่าแฮตทริกปิดท้ายให้อาร์เซนอลนะ ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะ แฮตทริกอาจจะไม่บ่อยนะ ช่วงนี้แบบว่าบอท legendary มันมันโหดอะมันกันโหด มาโจมา จังหวะนี้ส่งให้แล้ว ล้ำเปล่า ไม่ล้ำมา โอ้โห ติดเซฟ แม่โคตรน่าเสียดายเลยจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้โห เราตาโร่สวยพลิกมาแต่ไม่ได้ครับ โอ้โห ถ้าเราตาโร่ได้นะ ผมบอกเลยบาโจนี่แบบว่าอีกหนึ่ง assist อะ ไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะได้แบบ assist กี่ assist เอ้ยเอาดิ เอ้า ไปเสียบอล อ่ะไม่เป็นไรพี่ชายเดี๋ยวผมวิ่งตามเอง นี่ไง บาโจส่งคืน พี่ชายส่งมา เดี๋ยวผมจัดการเอง มาส่งมา ไปเลยวิ่งไปเลย เออวนวนกลับหลังก่อนไม่ได้ ไปไม่ได้ก็ไม่ไปนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าฤดูกาลหน้าเนี่ย ยังไงชัวร์ๆเราได้ไปแชมเปี้ยนลีกแล้วนะครับ ยังไงฤดูกาลหน้าผมก็จะอยู่กับทีมต่อนะ จะยังไม่ย้ายทีมนะครับ อยู่กับอาร์เซนอลต่อนะครับ แต่ถ้าย้ายในลีกเนี่ยผมอาจจะไม่ย้ายแล้วนะทุกคน หมายถึงว่าถ้าย้ายไปอังกฤษเอ่อในอังกฤษอะไรเงี้ย ไม่ย้ายแล้วนะครับ เราก็จะย้าย ถ้าถ้าจะย้ายก็คือออกนอกลีกนะ แต่แต่ผมแบบพูดไว้แล้วไงว่า จะอยู่จนอาร์เซนอลได้แชมป์ก่อนนะครับ ได้แชมป์ ยู ซี แอล กลับมายิ่งใหญ่ก่อนแล้วเราค่อยไป หรือไม่แน่นะ ก็ลองดูเผื่อแบบว่าถึงจุดนั้นเราอาจจะไม่ไปไหนแล้วก็ได้ครับ ได้บัลลังก์ดอร์ อยากได้บัลลังก์ดอร์กับกับอาร์เซนอลก่อนนะครับ เราค่อยถ้าจะย้ายก็ค่อยว่ากันนะ งานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลานะครับ แต่ว่าขอให้ได้บัลลังก์ดอร์ก่อน เอ้ยจังหวะนี้โอ้โห ยังไงครับยังไง จากแบบว่าแคมบริดจ์แคมบริดจ์เสร็จย้ายมาเบนฟิก้าเบนฟิก้าเสร็จอาร์เซนอลใช่ไหม ความฝันสูงสุดนะฮะไปมาดริด แต่ไม่รู้มาดริดจะซื้อหรือเปล่านะ ขวานี่ต้องแข่งกับใครโรดิโก้เหรอโรดิโก้เหมือนจะย้ายไปแล้ววะเอ้าล้ำหน้าไปแล้วนะครับ เอ้ายังไม่ล้ำเฮ้ยจังหวะนี้สวยบาโจยิงโอ้โหแล้วเป็นประตูเลยฮะ ลูกส้มหล่นนี่นำไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ไม่รีรอแล้วจังหวะนี้ และระหว่างนี้ก็ดูภาพช้าไปก่อนนะกินน้ำก่อน นี่บาโจครับสามสิบห้าแมตช์ยิงไปสามสิบประตูนะครับตอนนี้ก็ถือว่าไม่แย่นะครับ เราต้องแข่งกับลูกากูแล้วก็ฮาแลนด์นะซึ่งบอกเลยพวกนั้นก็ยิงเยอะเหมือนกันนะครับ อ่ะไปลุยต่อครับ มันปรับไม่ได้แล้วนะความยากของบอทเนี่ยทุกคน มันปรับได้สูงสุด Legendary นะครับ ซึ่งถ้าให้ผมปรับอีกก็ก็ไม่น่าไม่น่าจะได้แล้วนะ status เราโกงไงและทีมเราโหดด้วย ก็เลยแบบว่าดูดิบางถ้าถ้าใครได้ดูมาตลอดนะฮะจะเห็นได้ว่าบัตโจแม่งไม่ได้แบกทีมนะเว้ยมันจะมีบางแมตช์ที่ดูแบกนะแต่มันจะมีบางแมตช์ที่ให้ทีมแบกเช่นแบบ อี พี สอง อี พี ก่อนหน้านี้คือโอเดกาดแบกแบบสุดอะผมบอกเลยโอ้โหจังหวะนี้คลุกคลิกนะบอลมันคลุกคลิก โอเดกาดแบกลาตาโร่แบกอะไรเงี้ยจังหวะนี้อุ้ยโอ้โหบัตโจเสียบอล เนี่ยพยายามจะไม่เสียแล้วนะครับแต่ก็เสียบอลอยู่ดีไม่เป็นไรลุยต่อครับ บาโจปั๊ม มาไงต่อ เอาละม้วนกลับมาโอ้โหดักไว้ได้ไปต่อครับ บาโจ เฮ้ยพี่พี่ชายยกมากระโดดมากระโดดมา โอ้จบครึ่งแรกฮะเราก็นำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ เรามาต่อกันครึ่งหลังนะครับมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เอาละโอ้โหบาโจสไลด์ก่อนเลย เฮ้ยมาพี่ชายหุบเข้าไปในเดี๋ยวผมมุดเข้าไปในโอเดกาดเดี๋ยวสลับกับผมนะ โอเดกาดเดี๋ยวแบบว่าถ้าผมเข้ามาในเนี่ยโอเดกาดวิ่งวิ่งไปเป็นปีกนะพี่ชาย โอเค โอเดกาดบอกว่า ได้จัดไปน้องชายวันนี้เราได้แชมป์แล้วพี่ชิวๆแล้วเฮ้ยโอ้โหจังหวะนี้จะปล่อยอือหือไม่ได้นะติดผู้เล่นของลีดก่อน เดี๋ยวผมวิ่งกลับวิ่งกลับก่อน ไม่ได้นะอย่าเสมอ โอ้โหโดนเบียดไว้ดิ อยากยิงอีกลูกนะฮะเพราะว่าไม่รู้ว่าฮาแลนด์กับลูกากูจะยิงกี่ลูกเฮ้ยจังหวะนี้โอ้โหลอสซี่ใช้เข่าเซฟ โอ้เกือบไปแล้ว เอามา โอเค ลอสซี่นี่ค่อนข้างจะเล่นบอลด้วยเท้าดีนะครับส่งแม่นอยู่ ลอตาโร่ นี่หลอกหนึ่งทีไปเลยครับพี่ลอตาโร่ ไปเลย แทงสวยพี่เออ มันไม่มีใครอ่ะผมก็เลยต้องชิ่งเร็วนะ เออจังหวะนี้ยังไงต่อ ม้วนกลับมาบาโจยิงลูกนี้ติดอืมเตะมุมครับมา พี่ชายเปิดใส่กระหม่อมผมเลยเดี๋ยวผมจะกระโดดโหม่งนะ เปิดใส่กระหม่อม มา โยนลูกนี้มา ไม่ถึงกระหม่อมผมมงกลับมา โอ้โหเสียพลาดดีนะไม่โดนคนอื่น ทำไมมันมีสิทธิ์เหลืองแดงเหลืองหรือแดงได้ เฮ้ยโอ้โหจะชิงไม่ได้เอ้ยเอ้ยจังหวะบอลคูคลิกได้อยู่เดี๋ยวกลับมาก่อน กลับมาก่อน โอ้โหไปไม่ได้ แซมบี้เอ้าโอ้โหจังหวะนี้คูคลิกเอ้าโอ้โหเรียบร้อยฮะ โอ้โห เหมือนแบบประเคนให้โอเดกาดอะจังหวะนี้ เอาแล้วสองศูนย์โอเดกาดบอกมาพวกมาเอาใจบอสหน่อย วิ่งมาอย่างไกลอะ โอ้โห นี่กอดอาเตต้าอาเตต้านี่ควรปรับโมเดลหน่อยนะฟีฟ่าถ้าฟีฟ่าฟังอยู่นะฮะ โอ้ดูจังหวะนี้ปุ๊บเหมือนแบบเขาจะส่งคืนโกนะแต่ส่งเบาไปหน่อยแล้วก็เข้าทางโอเดกาดพอดี เอาละนำไปแล้วสองประตูต่อศูนย์ซึ่งแน่นอนว่าแมตช์นี้ก็ไม่น่ายากละอย่างอย่างแย่ที่สุดคือเสมอนะ นี่ไงบาโจ้ปั๊มไปแล้วอืแต่เขายังไม่ล้มเฮ้ยโอ้โหปั๊มไปอยู่ มาตินโอเดกาดนะฮะก็ถือว่าทำประตูแล้วทำแอสซิสต์ได้เยอะนะฤดูกาลนี้ ยังไงครับจังหวะนี้ เฮ้ยโอ้โห วิ่งมาแล้วคอร์สเปล่า โอ้ยลูกนี้โอ้ชิสวยละยิงโอ้โหชนคานเกือบไปแล้วเคลียร์ออกมาได้มาพี่ชายผมอยู่หน้าแล้วพี่ชายส่งมา ไป ไปเลยพี่ชายเอาเอาโอ้โหเหมือนไม่เข้าใจกันอะเราตาโร่ยิงวิ่งติดส้นนะครับ เราตาโร่เข้ามาก็ทำให้แบบว่าเกมรุกของเรามีมิติเยอะขึ้นเหมือนกันนะ โทมัสปาเต้นี่ก็ตัวแบกเหมือนกัน ตัวแบบแบกกองกลางเลยอะ เอ้ยเอ้ยอื้อหือ แป๊บนึงนี่มีโชว์ skill นิดนึง เอ้าโอ้โหเราตาโร่พลาดอีกอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่สไลด์เอาโดนมือเรานะครับแต่ว่าเขาได้ต่อ ก็ไปต่อ เดี๋ยวผมจะลงไปช่วยเกมรับละ พี่ชายเอ้ยพี่ชายระวัง นี่บาโจนี่หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลไป ส่งมาพี่ชายเดี๋ยวผมแทงไปโอ้ยไม่ทัน ไปเลยพี่ชายได้อยู่ เราตาโล่ได้อยู่พี่ชาย คอสได้ปะขอกลับคืนโอ้โห พี่ชายเราตาโล่ไม่ได้เลย และหมดเวลาฮะ ก็ตอนนี้ก็ถึงคิวเรารับถ้วยแล้วตอนนี้ อาร์เซนอลนะฮะก็เป็นแชมป์ลีกนะครับ ในซีรีส์ของบาโจนะฮะเป็นแชมป์ลีกตอนนี้แล้วในชีวิตจริงนี่ก็ต้องรอลุ้นอยู่นะ แต่ก็ขอให้อาร์เซนอลได้นะครับ แต่ผมไม่ได้เป็นแฟนอาร์เซนอลนะผมเป็นแฟนแมนยูนะ อ่าโอเคชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะ ก็ถือว่าเป็นวันดีนะของอาร์เซนอลนะ แต่อย่าลืมเรายังมีแมตช์ยูโรปาลีกอีกแมตช์หนึ่งนะรอบชิงนะ โอ้โห นี่บอกเลยว่านักเตะ happy นะครับโค้ช happy แล้วก็แฟนบอล happy นะฮะ สุดยอดนะเป็นภาพที่ขลังมาก แชมป์ลีกกับอาร์เซนอลฮะวันนี้บาโจก็ย้ายมาแล้วได้แชมป์ลีกฮะซึ่งต้องบอกเลยนะว่าตอนแรกเนี่ยเราไม่อยู่ในแผนตอนแรกเราเล่นไม่ออกจนเกือบไม่อยู่ในแผนในการทำทีมของอาร์เตต้านะครับซึ่งตอนนี้เราได้พิสูจน์ให้ให้บอสเห็นแล้วนะครับว่าเราสามารถทำได้นะอ่าวันนี้โฮลดิ้งนะเป็น อ่าจะเป็นคนชูถ้วยนะ นี่ฮะชูถ้วยอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดเสียงช่วงนี้ไว้นะ เนื่องจากว่า มันมีเพลงขึ้นมาเนาะแล้วติดลิขสิทธิ์ นี่ฮะเราก็ให้ดูการฉลองแชมป์ไป เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฮะ อ่ะทิ้ง teaser ไว้นิดนึงนะ อี พี นี้ก็จะเป็นการฉลองแชมป์นะครับ แต่ขออย่าอกหักเลยอีก <laughs> อีกแมตช์หนึ่งนะ นี่ฮะอาร์เซนอลฮะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับ โอ้โหสุดยอดครับ ปรบมือให้เลยฮะ หลังจากจบแชมป์ลีกแล้วเรามาชิงแชมป์ยูโรป้ากันเลยดีกว่าโอ้โหต้องบอกเลยว่าทีมของโอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยน่ากลัวมากดูแต่ตัวนะฮะโอ้โห กองหน้านี่คืออย่างโหดคือเขาจะเล่นแบบ หน้าสามอ่ะแล้วก็กลางนะฮะกลางรับอีกโอ้โหอย่างโหดนะ อ่ะไปลุยไม่กลัวครับวันนี้ยังไงเราก็ต้องได้แชมป์ทุกคนวันนี้บัตโจ้ขอแบบ สามประตูเบาๆนะอ่ะถ้าได้นะถ้าได้นะ บอท legendary แม่งมันโหดอยู่แล้วซึ่งได้ไม่ได้ไม่ว่ากันแต่เราเอามั่นใจไว้ก่อนสามประตูสมมุติว่าถ้าเราได้หนึ่งประตูถือว่าโอเคละสำเร็จละ นี่เลาตาโร่นะสามประสานครับ มีเลาตาโร่บาโจแล้วก็โอเดกานะ เอาละครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันชิงแชมป์ยูโรปาลีกนะฮะกับโอลิมปิกมาร์เซย์เจออาร์เซนอลนะฮะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับวันนี้ อ่ะนี่นะผมจะตัดเสียงช่วงนี้ออกไปนะเพราะว่ามีเพลงอีกแล้วนะครับขี้เกียจลบใหม่นะ Match Object เจ็ดจุดห้า นะฮะชนะหรือเสมอเท่านั้นนะแล้วก็ส่งในแดนคู่ต่อสู้สามครั้งนะครับ แมตช์นี้จะนานกว่าปกตินะครับเพราะว่าผมปรับเป็นสี่นาทีนะอ่ะมา พร้อมแล้วลุยครับ นี่บาโจบอกต้องใจเล่นที่สุดในชีวิตนะฮะเป็นแชมป์ที่สี่นะถ้าได้นี่เป็นแบบสี่แชมป์อ่ะเออ เอาเรื่องอ่ะ มาโอเดการ์ด พี่ชายไปเลยเดี๋ยวผมโซนข้างนี้เองเดี๋ยวนี้ผมจะขึ้นไปเป็นแบบ dummy run ไปเป็น feel แบบว่ากองหน้าตัวหลอกอะไรเงี้ย เอ้ยโอ้โหบาโจได้อยู่บาโจยังได้อยู่บาโจตวัดเข้ามาอื้อหือเสียจังหวะสุดท้าย ไปพี่ชายผมฝากตำแหน่งหน่อยเดี๋ยวผมวิ่งไปช่วย วันนี้ฟิตไม่เต็มร้อยด้วยวันนี้ประมาณแบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่รู้จะโดนเปลี่ยนตัวออกหรือเปล่าพยายามอย่าให้โดนเปลี่ยนตัวออกแล้วกัน มาลุยต่อครับ อือหือ เกือบไปนะจังหวะนี้ เอ้ยเป็นจังหวะสวนกลับโอ้โหของเขาคือแบบว่าขึ้นเกมแบบหน้าเยอะมากแต่หลังเขาน้อยมากเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าแบบ ถ้าโดนโต้กลับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ เขาก็จะมีโอกาสเสียได้ง่ายนะครับเอาแล้วมาแล้วตวัดเข้าในตวัดเข้าในปึ๊บตวัดเข้าในโอ้โห พลาดว่ะ บาโจแม่งจบไม่สวยเวลาเจอแมตช์ใหญ่ๆทีไรบาโจแม่งชอบตื่นเต้นนะ เฮ้ยมาผมไม่ตื่นเต้นหรอกพี่ชาย ไอคนพากย์มันก็พูดไปเรื่อยเออ บาโจตัวจริงเนี่ยไม่บาโจตัวจริงเนี่ยตึงนะครับแต่ว่ายังไม่อยากโชว์ของตอนนี้ ไอคนพากย์นี่ก็พูดไม่รู้เรื่องนะ ทะเลาะกับตัวเองแล้วล่าสุด อ่ะพี่ชายโยนมาพี่ชายขอโอ้โหขอดีไม่สัมผัสบอลเลยไป นี่โอ้โห เราบอกนี่มึงสัมผัสบอลแล้วเป็นไงอ่ะเราตาโร่พูดนะเสียงเราตาโร่จะแห้งๆหน่อยอะไรวะอ่ะมาลุยต่อครับ เอ้ยโอ้โหแซะไปดิเจอเป็นไงแซมบี้ เอ้าฟาวนะครับ Player Debut เอ้าเดบิวต์แมตช์นี้เลยเหรอคือแม่งคาเวิร์ดเลวินแม่งซื้อไปแบบ ไม่ได้ลงเลยอะเพิ่งมาลงแมตช์นี้นะ Player Debut เอ้ยนี่ไงเพราะมันซื้อกลางคันไม่ได้นะลอตาโร่มาแล้ว มาพี่ชายไปเลยขึ้นไปดิวิ่งขึ้นไปดิรออะไรอะ รอใครตัดริบบิ้นนะพี่ชายโห เอ้ยโอ้โหโอเดกาดวันนี้ส่งแบบขาดขาดเกินเกินกันนะ ไปวิ่งเข้าไปกดดันเลยเออสามตัววิ่งเข้าไปกดดันอย่างนี้สิ เป็นบอลบุกของขนาดแท้นะฮะ ปริโอ มาโอเค พี่ชายมาส่งมาพี่ชายผมขอ ปึ๊บไปเลยครับแบ็ควิ่งแล้วแบ็คได้วิ่งดัสได้วิ่งแล้ว ปึ๊บเราตาโร่ขอและจังหวะนี้โอ้โห เป็นไงซ้ายสั่งตายฮะโอ้โห ดูจังหวะภาพช้าอีกทีฮะไม่ได้ดูจังหวะดีใจเราตาโร่ต่อส้นกลับมาให้เรานะ จริงๆเหมือนจะต่อให้ใครอะปาเตนะครับแต่ว่าผมวิ่งมาตัดหน้าปาเต แล้วก็แย่งยิง โอ้โหแต่มุมมันได้พอดีนะ เอาดินำไปแล้ว หนึ่งศูนย์ นะที่เหลือก็ขึงขึงนะขึงอย่างเดียว สิบสามแมตช์เรายิงไปแปดประตูนะก็ถือว่าไม่แย่นะ ถ้าเป็นหน้าเป้านี่ก็คือแบบไม่ได้นะกดดันเกินนะมันต้องยิงประตูตลอดแต่นี้เราก็ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ อ่ะมาดูต่อครับ เอาแล้วฮะเราน่าจะไม่โดนเปลี่ยนตัวออกแล้วเพราะเรายิงไปแล้วหนึ่งประตู โอเค เราตะโล บาโจอุ้ยไม่ได้ไปไม่ได้ส่งคืนหน่อย ไปไม่ได้ส่งคืนนะไม่ดันทุลัง เฮ้ยขอคอสมาเลยคอสมาพี่ชาย คอสมาเอ้าโหกาดิโอ ช้าไปนิดนึงนะฮะแต่ไม่เป็นไรอามา สปอตไลท์โอ้โหไม่ได้ว่ะ ต้องกลับไปตั้งรับละอันนี้ผมวิ่งไปเล่นเกมรับด้วยดูดิ stamina ผมจะหมดแล้วอะ คือหมดเร็วมากอันนี้แค่ผ่านไปสามสิบห้านาทีอยู่เลย เอ้ยโยนฝั่งนี้ได้อยู่มาขอเลยดัช โอเคแล้วเราก็ค่อยๆส่งบอลไปแล้วกันเอ้าไม่ผ่านเฮ้ยได้อยู่โอเดกาด โอ้โหโดนปั๊มบอลเฮ้ยได้อยู่ยกลูกนี้ขึ้นมาหม่งขึ้น พี่ชายมาเฮ้ยสวยโอ้โหบอลลั่นไปหน่อยเมื่อกี้คือสปอตไลท์นี่คือแบบเข้าชาร์จแล้วอะ เอ้ยยิงลูกนี้มา ซี เอ็ก ปิดมันไว้ดิพี่ชายผมไปช่วยไม่ทันนะเออได้อยู่ ขอมาเดี๋ยวผมค่อยๆต่อบอล โอเคไปเลยผมไปไม่ได้พี่ชายก็ส่งให้ผมอะ อ่ะผมขอบอลเลยเอ้ยสวยโอ้โหจังหวะนี้คอสมาให้ผมถึงว่าบัตโจโอ้โหบัตโจ แม่งวิ่งวิ่งไปเหมือนจะสไลด์เขาอะ ฟาวนะฮะเราเข้าบอลอันตรายนะจังหวะนี้ อ่ะแต่ไม่เป็นไรครับ โยนลูกนี้มาน่าจะจบที่หนึ่งศูนย์ละ เฮ้ยถึงอยู่ไม่ถึง ไปสไลด์เลยนี่ไงสไลด์โชว์นะฮะเดี๋ยวก็ให้เล่นแบ็กสล็อกอาเตต้าบอก ก็นำไปก่อนนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาต่อครึ่งหลังกันเลยดีกว่ามาดูกันว่าจะได้ต่อเวลาพิเศษและยิงหรือยิงจุดโทษหรือเปล่านะแต่ขออย่าให้เลย อ่ะมาลุย เอ้ยเอาเสียบอลนะครับ เอาละจังหวะนี้ยังไงต่อ เอ้ยโอ้โหสวยว่าง นี่โอเดกาส่งมาให้ วิ่งไปเลยเดี๋ยวผมคอสให้คอสลูกนี้มา ยิงซาบอไลโอ้โห super save แม่เกือบได้ assist แล้วไงกะกะจะเอายิงหนึ่ง assist หนึ่งนะวันนี้ อ่ะมาคอสโอ้โหไม่ถึงเราอีกแล้วมงกลับมา เฮ้ยพี่ชายผมขอ สวยไปเลย เฮ้ยชิงโอ้โหถ้าชิงทะลุมานะ มีโอกาสอะ มีโอกาสได้ประตูอะบอกเลย เฮ้ยยังไงต่อ ส่งไปแล้ว เอ้าโหบัตโจ้ไปสไลด์ก่อนนะสไลด์เร็วไง กลัวเขาจะแบบ อันนี้นิดนึงกลัวเขาจะเลี้ยงเข้าไปแต่เขาไม่เลี้ยงเขาส่งสปอตไลท์โอ้โหพลาดว่ะเฮ้ยไม่ได้แล้ว tempo เสียแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ทุกคนเอาดีๆหน่อยทุกคนตะโกนแล้วเฮ้ยโอ้โหยิงลอสซี่มาดิ ลอสซี่แม่งไม่ยอมออกมา เฮ้ยมาลุยต่อเสียวอ่ะเสียวโดนตีเสมอ ต้องได้อีกลูกอ่ะมาผมว่าต้องได้อีกลูกทุกคนไปวิ่งไปเลย เอ้า เราตาโล่วันนี้เป็นไรนะตาโล่ดูตื่นนะเราอ่ะตื่นสนามนะเราอ่ะ เราตาโล่บอกเจ้าเหรอไม่ใช่ ไม่เอาครับพี่ชายไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยมาดิมาดิ อ้าวดิจังหวะนี้เจอสันเจอสันยิงโอ้โหนึกว่าหายทุกคน โอ้ยผมนึกว่าหายแล้ว รอสซี่ก็บอกใจหายเหมือนกันขาตายเลยเมื่อกี้ โอเคมา ต้องเอาประตูให้ได้อีกประตูหนึ่งมาทุกคน ไม่ได้ละวันนี้ใครยิงไม่ได้ต้องยิงให้ได้ทุกคนมา เอากันใหม่เซตกันใหม่ โอเคซาบอนไลท์เฮ้ยจังหวะนี้ผมวิ่งไปก่อนส่งมาส่งมาเฮ้ยถึงยิงโอ้โห มาแล้วลูกที่สองไม่ล้ำหน้าด้วยฮะ ซ้ายข้างเดิมฮะโอ้วันนี้ยิงด้วยซ้ายสองลูกนะนี่เตะธงไปหนึ่งทีรอลุ้นแฮตทริกฮะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะโอ้ถ้าได้นี่คือเหมือนตอนเริ่มเกมบอกเลยนะ ขอให้ได้นะแฮตทริก วันนี้เล่นเล่นไม่ค่อยดีนะเล่นกันไม่ค่อยดีนะจริงๆแต่แบบจังหวะสวนแล้วได้จบนะ ก็คือเราตะโล่แม่งลงต่ำเกินอะ แต่ดีของผมมาขึ้นสูงเกินนะก็เลยแบบสลับกันได้ เอาแล้วมาแล้ว ยกไป มาสลับมา เอก ยี่สิบนาทีไม่น่าทันแล้วมั้ง ไม่แน่สิบนาทีลูกหนึ่งนี่แบบทดเวลานี่เซ็งเลยนะเราแพ้จุดโทษนี่คืออะไรที่เซ็งมาก ถ้าเราได้แชมป์ยุโรปเนี่ยจะเราจะมีความเก่ามากขึ้นนะเฮ้ยเอาดิเข้าดิแล้วไม่เข้าสไลด์โชว์เลยนี่ไม่โดนด้วยเขาบอกมึงจะโชว์ทำไมอ้าวแต่กูก็สไลด์นะพี่ชาย มา เออจังหวะสวนกลับเฮ้ยดูเหนื่อยๆแล้วนะเราวิ่งไม่ค่อยไหวละมาจังหวะนี้แหละสวนแฮตทริก ไปเปล่าได้แฮตทริกเปล่า แฮตทริกเปล่าแฮตทริกเปล่าโอ้ยโอ้โหจานไม่ได้ล้มด้วยเออจานทำไมอะจานบอกอะไรอ๋อเปล่าครับไม่มีอะไรฮะ แหม เฮ้ยโอ้ยเอาดีดักบอลได้ จังหวะเมื่อกี้แบบเสียดายมากเลยบาโจ้ทำเสียจังหวะ ขอแทงมาได้ปะ โอ้โหล้ำหน้า เหมือนจะไม่อยากให้ผมได้แฮตทริกอะ จานไม่อยากให้ผมได้แฮตทริกครับป่ะอันนี้ผมถามตรงๆจานมีอะไรกับผมปะเนี่ยหยอกนะจานหยอก เฮ้ยมงไป ดิ เฮ้ยโอ้โหปาเตเอาเอาเสียบอลเฮ้ยมันมามันบุกมาแล้วเอ้ยสวยแล้ว ยังไงต่ออือหือคลุกคลิกบอลมันคลุกคลิก โอ้โหเอาดีออกไปเลยนะฮะ เหนื่อยเลยนะ อ่ะเปลี่ยนตัวนะฮะของเราเป็นเอากองหลังลงมานะครับแต่แต่คนนี้เล่นไซมอนคนนี้เล่นเอ่อกลางรับได้นะแทนปาเต้ได้อยู่ ขออีกลูกได้ป่ะอยากแฮตทริกจังเลยเฮ้ยถึงเปล่า มงมงไปดิเอ้ยเอาแล้วจังหวะสวน มาจังหวะสวน เอาโหช้าไป ได้ปะต่อบอลสวย ขึ้นหน้าเถอะ ได้ป่ะแปดเจ็ดแล้ว เฮ้ยสวย เฮ้ย หยุดซ้ายโอ้โห เท้าซ้ายสามลูก โอ้โหซาบอนไลท์แม่งไอ้เหี้ย assist แบบเหนือชั้นมากคนยิงว่าได้แล้วนะคน assist แม่งเหนือชั้นจริง assist ลูกนี้คือแบบเทพจริงซาบอสไลท์ ดูอีกทีนะปุ๊บ ยกมาซาบอสไลท์นี่ back kick นะแล้วก็บาโจก็มายิงด้วยซ้ายเข้าเลยอันนี้ถนัดขวาเนี่ยบาโจเอาแล้ววันนี้เราก็แฮตทริกได้นะทุกคน นี่ฮะแล้วมันปั่นแบบเข้ามุมพอดีอะ ไม่จับด้วยอะ สามลูกนะฮะ เยี่ยมฮะอันนี้ก็น่าจะชนะแล้วแหละไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะ นอกจากเราจะโดนใบแดงสักสี่คนแต่คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ แบบโกโดนใบแดงจนผมต้องไปเป็นเป็นโกอ่ะน่าจะโดนอยู่โอ้โหนี่ไม่ได้แล้วเจาะไม่เข้าแล้วโอลิมปิก และเราเป็นแชมป์ยูโรป้าฮะในที่สุดเราก็ได้สี่แชมป์ครับทุกคน โอ้โห อันนี้ก็เกือบจะจุดสูงสุดของบาโจ้แล้วนะเอาจริง ถ้าได้ แชมเปี้ยนลีกนี่คือแบบสูงสุดในชีวิตแล้วนะฮะตอนนี้เหลือหนึ่งแชมป์นะที่ยังไม่ได้คือแชมเปี้ยนลีกนะครับ โอ้โหเอาเรื่องครับ ลอตาโร่ดูแบบสะใจมากเลยครับ มาถึงเวลารับถ้วยฮะ ไอเสียงช่วงนี้ผมจะปิดไว้ก่อนนะเพราะว่า หนึ่งคือ ลิขสิทธิ์เหมือนเดิมครับ นี่ครับมาแล้วเฮได้เฮก่อนเลยฮะ โอ้โหสุดยอดครับ นี่ เอาจริงนะผูกพันในทีมนี้มากเลยแต่ทีมที่ผมผูกพันที่สุดคือแคมบริดจ์ยูไนเต็ดนะฮะเป็นที่ที่สร้างเรามานะครับกับบาโจนะ อยากจะแบบว่า retire ที่แคมบริดจ์อยู่เหมือนกันนะแต่แคมบริดจ์ไม่น่ามาซื้อนะครับ เอาละครับมาก็มาถ่ายรูปรวมมันสักหน่อยฮะ นี่ฮะก็อาร์เซนอลนะฮะอันนี้เป็นแชมป์ที่สี่ของพวกเขานะครับยูโรปาลีกนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่สุดยอดมากเลยครับกับอาร์เซนอลอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข่าวๆอย่างอื่นกันบ้างนะฮะว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะในรอบรั้วของซีรีส์บาโจนะฮะก็บาโจก็แฮตทริกไปนะครับแล้วก็อันนี้เป็น เอ่อ Player of Tournament นะครับเราก็ได้ไปนะครับเป็นผู้เล่นที่ดีนะครับ ในยูโรปาลีกนะครับ เอ๊ะในพรีเมียร์ลีกมันไม่มีหรอ อันนี้ก็ คนที่ได้รองเท้าทองคำไปนะครับก็คือยิงเยอะสุดใน ยู อี แอล นะก็เป็น อีเลียนะฮะของยังบอยนะครับนี่ฮะลาตาโร่โหเป็นพรีเซนเตอร์หล่อเลย โรม่านะฮะต่อไปก็เป็นโรม่านะฮะชนะ ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับก็มีถ้วยเหมือนกันนะโรม่าของเฮียมูนะฮะ โอเคฮะ อันนี้เราก็ดูอะไรต่อดีคลับนะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เป็นทีมชาตินู่นนี่นั่นอ่ะเราไปดู stat ของเราเลยดีกว่า ก่อนไปดู stat นะฮะ ให้ดูแชมเปี้ยนลีกนิดนึงนะฮะ เป็นแอตเลติโกมาดริดนะฮะที่เอาชนะเรอัลมาดริดไปได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะ แล้วเป็นแชมป์นะ โอ้โหแอตแอตมาดริดแม่งยังโหด อ่ะ มาดูของบาโจกันบ้างฮะ ในลีกนะครับ เอาคาราบาวครับก่อน คาราบาวครับลง หก นัดยิง แปด ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ในลีกนะฮะ สามสิบห้า นัดยิง สามสิบ ประตูกับ สิบเจ็ด แอสซิสต์โอ้โห เยอะมาก และยูโรป้านะฮะ ลง สิบสาม นัด ยิง สิบ ประตู เจ็ด แอสซิสต์ใน เอฟ เอ ครับนะฮะ หก นัด แปด ประตู หนึ่ง แอสซิสต์นะฮะ รวมฮะ หกสิบ นัดนะฮะ ห้าสิบหก ประตูกับ ยี่สิบหก แอสซิสต์นะครับ โอ้โห ถือว่าฟอร์มโอเคเลยนะสำหรับผมอ่ะ ไม่ได้ยิงเวอร์แบบขนาดอยู่แคมบริดจ์นะ และในลีกนะเราเป็นดาวซันโวนะฮะ ลง สามสิบห้า นัดยิง สามสิบ ประตู อันดับ สอง เป็นลูกากูนะฮะ สามสิบเจ็ด นัด ยี่สิบหก ประตู อันดับ สาม เป็นฮาแลนด์นะฮะ ก็ตามนั้นเลยฮะ ผมอ่านไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้เลื่อนมาแล้ว อ่า อันนี้ก็ สามสิบห้า นัดนะฮะ สิบเจ็ด แอสซิสต์นะครับ เท่ากับโอเดการ์ดนะ ก็ถือว่าร่วมกันนะครับผม อ่ะ นี่ฮะ ก็เป็นฮาแลนด์นะครับ สามสิบแปด นัด ยี่สิบหก ประตู โรนัลโดก็อยู่ นี่ฮะ โรนัลโดก็ถือว่ายังฟอร์มสม่ำเสมอนะพี่โดนะ ซอนก็เอาเรื่องอยู่นะ อ่ะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะฮะ พบกันใหม่ในฤดูกาลหน้านะ แต่ก็เป็นอาทิตย์หน้านะ เดี๋ยวพี่จะลงนะฮะ ก็เที่ยวสงกรานต์กันให้สนุกนะฮะ ไว้เจอกันนะครับ บ๊ายบายครับ